ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนฝาท่อระบายน้ำสุดแสนอันตราย
เด็กน้อยทั้งสาม
อาเย่กระโดดโลดเต้นสนุกสนานฮัลโหลสวัสดีเธออยู่ที่ไหนกัน
เออฉัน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 ว้าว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 
ฮะ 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 กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยเธออยู่ที่ไหน
เออ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังโอ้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  ว้าย ไม่นะ
ห้องไงผมนายอำเภอลาบราดอร์
นายอำเภอลาบราดอร์ครับกระต่ายน้อยหายตัวไปเราหาเธอไม่เจอเลยมาช่วยพวกเราด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะเด็กๆเราจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เหรอ
ในอำเภอลาบราดอร์เราเล่นอยู่กับกระต่ายนะและจู่ๆเธอก็หายไป ผมกลัวมากเลย อ๋อ
ไม่ต้องห่วงเราจะหากระต่ายน้อยเอง
อืมถูกต้อง ไม่มีคดีไหนที่ผมไขไม่ได้
เออไม่
อ๋อ มีรอยเท้าแค่ตรงบนฝาท่อ นี่เด็กๆตอนนั้นเล่นเกมอะไรกันอยู่เหรอ
เออ
กระโดดบนฝาท่อครับ สุดๆไปเลย
เหรอหยุดนะการกระโดดบนฝาท่ออาจเป็นอันตรายได้นะ
เออ
เฮ้ย โดบี้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เยี่ เหม็นมาก เออเออเออ ดูนี่สิ
นั่นมันตัวของกระต่ายน้อย
อย่าเข้าใกล้ท่อระบายน้ำนะฉันจะลงไปช่วยเจ้าหน้าที่โดบี้ตามหากระต่ายน้อยเอง เฮ้ย ข้างล่างนี่เหม็นมากเลย ทางนี้ถูกกั้นไว้ กระต่ายน้อยน่าจะไปทางนี้แน่ๆ ฮึ
ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
ฮะ
เออ
เอ่อฮะ
เออ
อ๋อ
เออ มีทางแยกอุโมงค์ที่นี่เราควรไปทางไหนดีครับ
ขอฉันฟังหน่อย
เออ
อือหือ ทางนั้น
ไม่อย่ามาใกล้ฉันนะ
กระต่ายน้อย
กระต่ายน้อย
เนี่ย เจ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปให้พ้นไปให้พ้นเฮ้ยไปซะไปซะ
นายอำเภอลาบราดอร์
ไม่ต้องกลัวกระต่ายน้อยเราจะพาเธอออกไปเอง
เออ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  เออเออ แย่แล้วน้ำเสียมาทางนี้
วิ่งเร็ว
มันไหลเร็วมาก
โดบี้ใช้กระดานนั่นเร็ว
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ย อืม เออเออเออ เออเออ
ฮะ กระโดดเลยเฮ้ยอย่า
เ
เด็กๆจำไว้นะอย่ากระโดดบนฝาท่อระบายน้ำอีกเพราะอาจจะเสี่ยงอันตรายได้
ข้างล่างนั้นน่ากลัวมากค่ะ
เรา
เราจะไม่เล่นแบบนั้นอีกแล้วครับ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆอย่าเหยียบฝาท่อระบายน้ำบนพื้นถนนและอยู่ห่างมันตอนที่เดินผ่านเพราะเธออาจจะล้มและได้รับบาดเจ็บได้ถ้าเหยียบฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดนอกจากนี้ ท่อระบายน้ำนั้นซับซ้อนมากมีก๊าซอันตรายน้ำเสียแมลงสาบและหนูใต้ท่อระบายน้ำจะทำให้พวกเธอปีนกลับขึ้นมายากห้อง